สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของป้านาถค่ะ มาเร็วเลยเนาะมาดูเหรียญที่ส่งมาจาก เอฟ ซี กันนะคะ อ่ะขออนุญาตค่ะ อันนี้ชื่อที่อยู่ อ่ะอ่ะเบอร์บัญชี อันนี้กล่องอันนี้ไม่มีอะไรเขาอัด กันกระแทกมาให้เฉยเหรียญจะมีอยู่แค่นี้ ค่ะ อึ๊บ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 เพื่อจะไม่ให้เสียอารมณ์คนดูเนาะเอาเร็วเลยเดี๋ยวนี้ ยืดเยื้อคนไม่ชอบเดี๋ยวนี้วัยรุ่นเนาะวัยรุ่น เขาจะบอกว่าป้าอย่าเยอะ หมายถึงอย่าอย่าทำอะไรยืดเยื้อนะคะ มาดูว่าเหรียญไหนป้ารับเท่าไหร่ป้าบอกเลยเนาะ เริ่มต้นจาก ออกมาแล้วอันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์แต่ก็เหรียญสภาพเขาก็ไม่ค่อยสวยเท่าแต่ไม่เป็นไร นะเพราะว่าเหรียญพวกนี้ราคาโอ้โหนะที่ป้านาบอกว่าอย่าเพิ่งขายเลยเก็บไว้ก่อนจริงๆสภาพนี้ก็ได้หนึ่งบาทเท่าหน้าเหรียญแหละ ก็แลกคืนกรมนะคะเพราะว่าขายต่อไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะเหรียญเขาไปโดนอะไรมาก็ไม่รู้เขาเขียวหมดเลย น่าจะใส่อัลบั้มไว้มั้งแต่เหรียญอันนี้ชำรุดแน่นอนนะคะเหรียญหนึ่งบาทวัดกับหนึ่งบาทเรือหงส์แบบนี้ค่ะที่ป้านาบอกค่ะ เหรียญจาก เอฟ ซี ส่งมานะคะเหรียญนี้ชำรุดค่ะชำถ้าเหรียญชำรุดนะคะส่งมาป้านาขออนุญาตให้หนึ่งบาทเท่าหน้าเหรียญนะคะ อย่าส่งมาถ้าจะส่งมาก็ทำใจนะคะว่าไม่ได้รับซื้อนะคะถ้ามาก็ให้หนึ่งบาทเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์หนึ่งบาทวัดค่ะรับซื้อเหรียญละ หกสลึงค่ะหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นไม่ไม่ ไม่จำเป็นอย่าส่งมานะคะป้านาก็ไม่ได้อยากรับค่ะเพราะราคาเขาถูกเกินถูกเกินแล้วก็ไม่ใช่ว่ารับแล้วขายได้นะคะรับมาก็ขายไม่ได้ค่ะทุกคน ป้านารับมาหกสลึงป้านาก็ขายไม่ได้นะขายบาทแปดสิบเขาก็ยังไม่ซื้อกันเลยนะคะ เป็นอะไรที่ขายยากมากชั่วโมงนี้ขายยากขายถูกก็ขายไม่ออกอันนี้จะเป็นเหรียญห้าบาทที่ระลึกห้าสิบพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่เก้า นะคะเหรียญนี้ถ้าจะมีราคาที่ตรงนี้เขาจะเขียนว่าสยามมินนะคะเหรียญรุ่นนี้แบบนี้เลยแต่ตรงนี้ตรงที่คำว่าประเทศไทยอ่ะจะเป็นสยามมินอันนั้นจะมีราคานะคะถ้าเหรียญนี้ก็จะปกติค่ะ เหรียญนี้เขาผลิตเยอะนะคะตามจริงแล้วจะไม่เป็นราคาแต่ ก็คือห้าบาทเหรียญห้าบาทที่ระลึกป้านาก็จะให้ เท่ากันหมดคือเจ็ดบาทค่ะเหรียญห้าบาทที่ระลึกคละวาระมานะคะเหรียญละเจ็ดบาทเนี่ยค่ะ เหรียญห้าบาทที่ระลึกคละวาระมารับซื้อเหรียญละเจ็ดบาททั้งหมดแล้วก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดสองสามสามสิบ รวมมาทั้งสิบทั้งหมดนะคะสามสิบเหรียญ ค่ะเหรียญ ห้าบาทที่ระลึกสามสิบเหรียญสามสิบเหรียญคูณ คูณเจ็ด สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสองร้อยสิบบาท อ่ะเนี่ยถ้าท่านเก็บไว้ท่านก็ไม่ได้ใช้อะไรส่งมาขายได้นะคะ เหรียญละเจ็ดบาทค่ะเหรียญละเจ็ดบาท แล้วก็อ่ะเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์หนึ่งบาทวัด นะคะเหรียญละ บาทห้าสิบสตางค์ บาทห้าสิบสตางค์ไม่ใช่ว่าอยากรับซื้อถูกนะคะไม่อยากรับด้วยบาทห้าสิบสตางค์แลกหน้าเหรียญหน้าเหรียญก็ยังจะไม่อยาก ไม่ไม่อยากได้อ่ะบอกเลยว่า
อาจารย์คะ มีของพี่สถิตบอกให้มาเก็บตังค์เจ็ดสิบห้าบาท
ค่ะนะคะตามนี้เลยเนี่ยค่ะ เหรียญหนึ่งบาทนะคะหนึ่งหนึ่งบาทวัดหนึ่งบาทหงค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะรับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ที่ป้านาบอกอ่ะไม่อยากจะรับนะคะเพราะว่า อ่าอันนี้อันนี้เป็นหงค่ะอันนี้เป็นวัด หนึ่งบาทหงปีสองห้าสองศูนย์ หนึ่งบาทวัดปี สองห้าสองห้า เออเหรียญเขาน่าจะใส่อัลบั้มหรืออะไรมันเขียวหมดเลยเนาะ เนี่ยค่ะเขียวหมดเลย เนี่ยเท่ากันนะคะหนึ่งบาทหงกับหนึ่งบาทวัด เป็นเหรียญที่ ป้านาไม่อยากให้ขายและเหรียญหนึ่งบาทวัดที่เขาจะมีราคานะคะก็จะเป็นพระเศียรเล็กค่ะหนึ่งบาทวัดสองห้าสองห้าพระเศียรเล็กค่ะถ้าปกตินะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ ราคารับซื้อเหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์แต่ถ้าพระเศียรเล็กนะคะ สภาพนี้ก็จะได้ประมาณสองพัน ก็ลองดูนะคะเผื่อใครที่มี เหรียญหนึ่งบาทวัดอยู่นะคะลองเทียบดูพระเศียรเล็กเขาจะเขาจะเท่ากับพระเศียรรุ่นรุ่น วันอาหารโลกอะค่ะเดี๋ยวป้าน่าจะหาเหรียญวันอาหารโลกให้ดูเนาะให้เทียบให้ดูว่า ว่า แบบไหน วันอาหารโลกที่ข้างหลังเป็น อ่านี่เจอแล้วค่ะในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวของป้านาน่ะ เนี่ยค่ะหนึ่งบาท หนึ่งบาทหงหนึ่งบาทวัดปกติไม่มีราคานะคะราคารับซื้ออยู่ที่บาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นส่วนเหรียญหนึ่งบาท วัดที่มีราคานะคะจะเป็นหนึ่งบาทวัดพระเศียรเล็กพระเศียรเล็กจะเป็นแบบนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่บาทวัดพระเศียรเล็กนะคะป้านาให้ดูบล็อกเฉยๆดูหน้าเฉยๆว่าหน้าแบบนี้ค่ะหนึ่งบาทวัดที่ มีราคานะคะจะเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้นะคะเทียบให้ดูค่ะเทียบให้ดูให้ชัดเจนเนี่ยค่ะบาทวัดปกติถ้าพระเศียรเล็กจะเป็นแบบนี้แต่ตรงนี้เขาจะเป็นภูมิพลอดุลยเดชนะคะเหมือนกับอันนี้ทุกอย่างเลยนะคะข้อความเหมือนกันหมดแต่เพียงแต่บล็อกพระเศียรเล็กจะเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้ปกติ เอามาเทียบบล็อกให้ดูเฉยๆนะคะอันนี้จะเป็นรุ่นของวันอาหารโลกค่ะ เนี่ยค่ะนะคะลองดูถ้าใครมีเหรียญหนึ่งบาท วัดนะคะหนึ่งบาทวัดที่เนี่ยค่ะพศด้านหลังจะเป็นแบบนี้ หนึ่งบาทวัดสองห้าสองห้าลองเทียบดูถ้าเป็นพระเศียรเล็ก แบบนี้ค่ะพระเศียรเล็ก จะมีราคาอย่างขั้นต่ำก็ สองพันบาทถ้าสวยๆแบบนี้จะได้ถึงสามสี่พันบาทค่ะ เหรียญหนึ่งบาท หนึ่งบาทก็จะมีหนึ่งบาทตราแผ่นดินหนึ่งบาทวัดหนึ่งบาทหงส์หนึ่งบาทครุฑเนาะที่เป็นเหรียญใหญ่อะเนี่ยค่ะหนึ่งบาทตราแผ่นดินอันนี้ หนึ่งบาทตราแผ่นดินรับซื้อเหรียญละสี่บาท